สวัสดีครับ อยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ วันนี้พาเจ้ายอดขุนทรัพย์นะกลับบ้าน ไวหน่อยนะครับ
บ่มันถ้าเว้าซ่าๆสิฮู้อยู่ดอกเจ้าเว้าไวแล้วมันรั่วไปเบิดเลยบ่หัวเป็นภาษาหยัง
พอดี มีอาการขัดข้องนะ อาการของเขานี่ก็คือ
อันนี้เมียคนที่สอง
เฮีย
ปล่อยคลัตช์แล้วรถไม่วิ่ง
บ่ธรรมดาตัวสร้างเมียคนที่สอง
นะครับ เหมือนเราเหยียบไปแล้ว คลัตช์มันไม่จากนะปล่อยแล้วเนี่ย
อย่าว่ามาเฮ็ดงานจังซี่บ่ได้จังได้
คนที่สองมึงได้อยู่นี่เฮ็ดงานอยู่นี่
ปล่อยคลัตช์แล้วรถไม่วิ่งนะครับ
เป็นทหารอยู่วัดปนาม
เหยียบครั้งแรก เหยียบคลัตช์ครั้งแรกเนี่ย นิ่ม เข้าเกียร์หนึ่งออกตัวเนี่ย พอเปลี่ยนเกียร์เข้าเกียร์สองปั๊บ ปล่อยคลัตช์พักหนึ่ง รถมันถึงจะวิ่ง
แต่ว่า
นะครับ 3 4 5 6 เหมือนกันหมดเลย แล้วคลัตช์นี่มีอาการแบบ สู้ตีนด้วย หลังจากที่เหยียบครั้งแรกไป ครั้ง2 3 4 5เนี่ย
แม่น
มันก็จะ อยากสู้ตีนเราแล้ว กลับเข้าบ้านครับ เรียกนายช่างสิครับ นายช่างเฉพาะด้าน ช่างเบียร์ บริการนอกสถานที่ เบอร์โทรเจ้าที่ให้ไว้เป็นอย่างมันคือ โทร
ติดแด่ไม่ติดแด่บางทีบางคนผมต้องโทรย้ำ
มันบอกว่าหมายเลขที่คุณเรียก ไม่มี
อ๋อ
อ๋อ นี่ นี่ครับ นามบัตร
ไม่ผิดเหรอ
ช่างเบียร์แคนดง นะ รับซ่อมรถยนต์ รถใหญ่ รถไถ รถทั่วไป นะครับ โดยเฉพาะช่วงล่าง ต่อคอกปูพื้นรถ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เบอร์โทรศัพท์ มี2เบอร์ นะครับ เบอร์ช่างเบียร์แล้วก็เบอร์เมีย เบอร์ช่างเบียร์นี่ก็ 062 471 3529 อันนี้เบอร์ช่างเบียร์โดยตรง ส่วน อยากจะฟังเสียงหวานๆเมียช่างเบียร์ก็ 089 865 4512 นะครับ
บางทีมันโทรไม่ติดก็โทรเขาห้าเมียก็อย่างเงี้ย
โทรหาเมียเมียจะได้ ดึงหูช่างเบียร์บอก
<laughs>
ลูกค้าเข้าอะไรอย่างนี้ เครื่องมือนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือครบ อาการนี้ ช่างเบียร์ลอง เดาคร่าวๆให้ฟังหน่อยนี่มันเกิดจากอะไรเนี่ยนะอาการที่ผมบอกเนี่ย
ถ้าแข็งน่าจะการจานกดมันบิดตัวตั้งขาดบ่ได้ ตั้งตีนพี่บ่ได้
อาจจะเป็นที่จานกด
แมน
อันนี้เบื้องต้น
เบื้องต้น
หมอเดาอาการ
แมน ก็เคยเจอดุเลยอ่ะ แบบนี้ดิขาดแข็งๆนี่
ครับ
เหยียบทีแรกนิ่มทีต่อไปเริ่มแข็ง
ใช่แข็งแล้วสู้ตีนเราด้วย
โซ่ตีนแมน เคยเจอมาเยอะ
เดี๋ยวมาดูกันครับ เดี๋ยวช่างเบียร์จะยกเกียร์ลงมาดู เปิดไส้ในดูมันเป็นอะไร
เอาลง มีตัวบอก
เครื่องไม้เครื่องมือพร้อมนะครับ อุปกรณ์ safety พร้อม ช่างเบียร์เป็นคนที่ไหนนะ
บอก กาญจนบุรี
กาญจนบุรี แต่มา
พอ
ได้เมียอยู่ที่แคนดง แม่นบ่
แมน
ปีใหม่นี้กลับกาญไหมเนี่ย
ไม่ได้กลับแล้วหน้าแลนอ้อยเลยเด้
ฮะ
หน้าแลนอ้อยแล้วไม่ได้กลับแล้ว
อ๋อ ช่วงนี้ก็
ฤดูการตัดอ้อยแล้ว
จะเป็น
ฤดูการตัดอ้อยแล้วเด้
ตัดอ้อยเองด้วยบ่
บอกก็ซ่อมเอารถบรรทุก
อ๋อ แบบ
มันช่วงตัดอ้อยแล้วเด้
ช่วงนี้รถบรรทุกจะขัดข้องหน้างานบ่อยเนาะ
แมนช่วงหน้าอ้อยนี่
โอ้รถอ้อยนี่จะเป็นหนักๆเลยเนาะ
แมน
เผาบกงบกี้นี่มาเป็นที่หนึ่งเลยเป็นบ่
แมน
<laughs>
ปีที่แล้วก็หักหน้าโรงงานแล้วเฮ็ดอยู่หน้าโรงงาน
ไปหน้าโรงงานด้วย
แมนเสื้อเผาขาด
ในสายของโรงงานน้ำตาลบุรีรัมย์นี่บ่
แมน ลูกค้าก็พวกบ้านนาลงนาลาวเด้กับแถวหนองกงหนองเกาะ
ครับ
นั่นแหละ
เดี๋ยวช่างเบียร์จะลุยนะ ไม่ว่ารถขัดข้องนะครับ อยู่ที่ไหน ก็พร้อมที่จะไปหา ถิ่นฐานก็ที่อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ หลักๆละแวกใกล้เคียงก็ ไปหมดแล้วครับ ก็เพิ่มค่าเดินทางขึ้นมาหน่อย เดี๋ยวรอลุ้นกัน เริ่มที่จะมืดแล้วครับ ต่อไฟแล้ว ปั๊มลมรอแล้ว เตรียมตัวจะยกลงแล้วครับ
เมื่อคืนได้เบิ่งนั่งวะล่ะ
สิไปแต่ย่ามตอนเขาเปิดเพลงเต้นนี่
แม่งว่ากลางอยู่ดีวะเดี๋ยวไปเอากรอบไหม ว่ากลาง
ออกมาแล้วครับ
อืม อืม
อันตะปองตรงนี้
หัว แม่นอีลี่
นี่ครับ แผ่นคาร์ด
แม่นอีลี่
เป็นยัง
ตีนเลย
แม่นบ่ แม่นอีลี่ มันคืออะไรแม่นอีลี่
โอ้ยมันจับไปเต็มหน้า เอาจับตุกผาลูก
นะ
โยนเลย
แม่นอีลี่
เจ้าสังเกตดูหน้ามันนะ
นี่นะ อันนี้คืออาการของหยัง
คาดแข็งเนี่ยมันจับไปเต็มหน้า
มันจับไม่เต็มหน้านะครับนี่รอยที่มันโดนนี่โดนตรงนี้โดนตรงนี้นี่สังเกตในเงานะครับ
เห็นว่า <coughs> จับไปเต็มหน้า
ความหูเลย
นี่
อย่างงี้ก็ได้นี่
เด้นี่
นี่
ดูนี่
อ่า
ดูนี่ก็ได้เห็นเลยนี่เห็นว่า เห็นว่า
อ่า
ปกติถ้ามันจับเต็มหน้ามันจะเต็มถึงขอบนี่เห็นว่า
อ่า
อันนี้มันจับไปเต็มหน้า
วิธีนี้เราจะแก้ยังไง
ปาด
ปาดจานกด
แมนปาดไฟวินปาดจานกด
ปาดไปวิน
เอาไปปาด ทำไมปาด แต่เจ้ามาปาดก็ได้เปลี่ยนจานกดไหม
ตัวนั้นปาดบ่
ปาดที่กันนั่นแหละถ้าเจ้าว่าทำไม <coughs> ถ้าเจ้ารีบเด้
อ่า
ถ้ารีบมีจานกดไหม ถือจานกดไหม ถ้าไม่รีบก็เอาไฟวินกับจานกดไปปาด
เอาจังสั้นละ เอาเดี๋ยวข่อยจะไปปาด
มันต้องถอดไฟวินออกมา
เออ
เอาไปปาดใส่ไปนี่
เขาจะบอกร้าน ซื้อติดรถไว้เลยนะ
หืม
ซื้อติดรถไว้เรียบร้อยเลยบุตรบอกเบอร์22
บ่ คาร์ดนี่เหลือหลายบ่เนี่ย
หลาย เดี๋ยวเขาจะย้ำให้เจ้าใหม่เจ้าตัวนี้ไปเลย เอาตัวนี้ไปเดี๋ยวเจ้าย้ำใหม่ เอาพักขัดอีกรุ่นหนึ่งเด้อ
เอาละครับก็รู้สาเหตุแล้วตอนนี้ ต่อไปช่างเบียร์ก็จะ ถอด ไปวิน ชื่อเต็มๆมันเขาเรียกอะไร จานไปวินป่ะ
จานไฟวิน น้ำจานกดอันนี้จานไฟวิน
อันนี้จานกด
แมน
นี่แผ่นคาร์ด
แมน
แล้วตัวนู้นก็
จานไฟวิน
จานไฟวินนะครับ
ไว้เห็นว่า ก็ เอ้ย
ถอดมาแล้วเราก็จะไปปาด นี่รอยมันลื่นหมดเลยครับ ปล่อยคาร์ดประมาณ3วิ สมมุติออกตัวไปแล้วเนี่ยปื๊ดไปแล้วเหยียบคลัตช์เข้าเกียร์ใหม่ ปล่อยคลัตช์ประมาณ3วิ นะครับ3วินี่เบิ้ลรอได้เลยปล่อยคลัตช์แล้วนะ พอหลังจากนั้นปุ๊บมันก็จะค่อยๆคลาย แล้วรถก็ค่อยๆวิ่งปรืดไป แบบลักษณะเหมือนคนขับรถเลียคลัตช์ประมาณนี้ รู้สาเหตุแล้วพรุ่งนี้เช้าก็นู่นแหละครับ โรงกลึงที่บุรีรัมย์ ช่วงนี้ก็ พักไว้เพียงเท่านี้ ให้ช่างเบียร์ลุยต่อไป